สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ 5 มกราคม 2569 แจ้ง 3 เรื่องสำคัญอสมให้รับรู้รับทราบครับ เรื่องที่ 1 ครับ การเลือกตั้งอบตครับ องค์การบริหารส่วนตำบล กำหนดวันเลือกตั้งวันที่ 11 มกราคม 2569 นะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป และมีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตอบตนั้นอย่างน้อย 1 ปี ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตร 2 ใบนะครับ ก็มีกานายกกับ การเลือกสมาชิกสภาอบตนะครับ วันเลือกตั้งครับ 11 มกราคม 69 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไปลงคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้งของตนเอง ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ หากไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ต้องแจ้งเหตุนะครับ แจ้งเหตุทำหนังสือแจ้งต่อนายทะเบียนภายใน 7 วันก่อน วันเลือกตั้งหรือหลังวันเลือกตั้งครับ ก็คล้ายๆกับสสนี่แหละครับ ข้อห้ามครับ ห้ามเล่นการพนันเกี่ยวกับการเลือกตั้ง แล้วก็ห้ามหาเสียงในวันเลือกตั้งครับ คือหาเสียงได้ก่อนวันเลือกตั้ง หาเสียงได้จนถึง วันที่ 10 มกราคม 69 นะครับ ส่วนวันที่ 11 เป็นวันเลือกตั้งนั้นหาเสียงไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบพี่น้องอสมท่านใดอยู่ในเขตอบต.ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งสมาชิกอบต.เลือกตั้งนายกอบต. 11 มกราคม 2569 นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ไปเลือกตั้งนี่จะเสียสิทธิ์ทางการเมืองหลายอย่างนะครับ ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็น นายกอบต.ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครเป็น สมาชิกอบต.ไม่มีสิทธิ์ เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เสียสิทธิ์ทางการเมืองนะครับ 2 ปีนะ อันนี้แจ้งให้ทราบเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ครับ การเลือกตั้งสสจะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ก็เหมือนกันกับเลือกตั้งอบต.นี่แหละครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชนไปหน้าหน่วยเลือกตั้ง ตามที่เรามีชื่อมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ในวันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 เลือกตั้งสสก็จะมีการประชามติ ลงคะแนนประชามติด้วยว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่แก้นะครับ โดยจะได้รับบัตร 3 ใบนะครับ จากหน่วยเลือกตั้ง และเอาไปกาที่คูหาแล้วก็ไปหย่อนลงตู้ บัตรชนิดที่ 1 บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะครับ ก็บัตรสีเขียวนะครับ บัตรชนิดที่ 2 บัตรเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อ หรือกาเอาพรรคชอบพรรคไหนก็กาพรรคนั้นพรรคไหนเบอร์ไหนก็ ดูที่ ประกาศไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนะครับ มันจะมีประกาศไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนี่ผู้สมัครแบบ แบ่งเขตเนี่ยใครเบอร์ไหนพรรคใดพรรคใดก็กาที่บัตรสีเขียวกาได้1เบอร์นะครับ ส่วนดูประกาศรายชื่ออีกที่ ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีสำหรับกาบัตรสีชมพูนี่ก็จะมีพรรคไหนเบอร์ใด ก็เลือกจำเบอร์ให้แม่นๆพอเข้าไปหน่วยเลือกตั้งรับบัตรสีชมพูแล้วก็เข้าคูหากาให้ถูกพรรคที่ตนเองชอบแล้วไปหย่อนลงตู้ นะครับหย่อนลง คูหานะครับ อีกบัตรครับก็คือบัตร ออกเสียงประชามตินะหรือว่าลงคะแนนประชามติจะให้แก้หรือไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญเห็นชอบด้วยหรือไม่นะครับถ้าเห็นชอบก็กาเห็นชอบถ้าไม่เห็นชอบก็กาไม่เห็นชอบ บัตรนี้ก็ไปหย่อนลงคูหา ให้ถูกตู้ด้วยนะครับตู้คูหาสำหรับ รับประชามตินะครับ ก็เข้าคูหากาก่อนแล้วก็เอาไปหย่อนลงตู้นะครับหย่อนลง หีบนะครับหีบบัตร อันนี้ก็8 กุมภาพันธ์ 2569ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับ สำหรับคนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าก็ ไปลงทะเบียนหน้าหน่วยลงทะเบียนที่ลงทะเบียนเอาไว้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าลงทะเบียนไว้ที่หน่วยใดก็ไปที่หน่วยนั้นนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบเป็นเรื่องที่2เป็นเรื่องสำคัญนะครับ กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับ ต่อไปเรื่องที่3ครับ คาดว่าจะหักฌกส อสมกี่บาทเดือนนี้วันที่15 มกราคม 2569ครับพี่น้องอสมรับเงินค่าบริการนะครับแล้วก็ในวันดังกล่าวก็จะหักฌกส อสมแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะหักกี่บาทนะครับเพราะว่ากรรมการสมาคมฌกส อสมจะมีการประชุมรับรองรอบหักเดือนมกราคม69เนี่ยจะมีการประชุมรับรองแบบ วันที่7 มกราคม 2569นะครับ หลังวันที่7จึงจะทราบว่าหลังประชุม กรรมการสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยเขาจึงจะทำข่าวออกมาทางเว็บไซต์ก็จะติดตามข่าวเหล่านั้นมาแจ้งทราบว่าหักกี่บาทนะครับแต่วันนี้คาดการณ์ให้ฟังครับว่าจะหักกี่บาท ก็ประมาณนะครับ อันนี้เป็นการประมาณครับ15 มกราคม 69จะหักฌกส อสมกี่บาทคาดว่าจะหัก421 บาท6 สตางค์ครับ ไอ้คาดว่าเนี่ยเอาตัวเลขมาจากไหนเอาตัวเลขมาจากที่เราไปดูรายชื่อ ผู้เสียชีวิตนะครับที่เว็บไซต์สมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทย เข้าไปเว็บไซต์สมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยแล้วมันจะมีเมนูกดดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตที่จะจ่ายเงินที่สมาคมเขาจะจ่ายเงินให้นั่นแหละก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับก็เลือกเดือนมกราแล้วก็เลือกพ.ศ. 2569ก็กดปุ่มใสๆก็ดูรายชื่อ ปรากฏว่ามีรายชื่อ ผู้เสียชีวิตที่ทายาทส่งเรื่องขอรับเงินไว้แล้วนะครับ ผู้เสียชีวิตจาก ที่ทายาทผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งเรื่องขอรับเงินไปถึงสมาคมในช่วง 29 พฤศจิกายน 2568 ถึงไม่เกิน 28 ธันวาคม 2568 นะครับ มีทั้งหมดตอนนี้เขาบันทึกรายชื่อเขาไว้เข้าไว้ในเว็บไซต์แล้วนี่ 1,138 รายชื่อนะครับก็พูดง่ายๆว่า จนถึงวันที่ 28 ธันวาคม 68 นี่ มีรายชื่อที่สมาคมรับเรื่องไว้แล้วที่จะจ่ายเงินให้กับทายาทของผู้เสียชีวิตเหล่านี้นี่ 1,138 รายชื่อผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่ง เราก็คาดว่าจะหักเท่าเดิม กับเดือนที่แล้วก็คือเสียชีวิต1รายหักประมาณ37สตางค์คิดว่าอย่างนั้นนะครับ37สตางค์ก็เอา 1,138 รายคูณ37หารด้วย100หรือ 1,138 คูณด้วย 0.37 ก็ได้ 421.26 .06 ครับ 421.06 นี่แหละคาดว่าวันที่15 มกราคม 2569 จะหักประมาณนี้ อย่างไรก็ตามก็ยังไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้วันที่6 มกราคมนี่ เขาเพิ่มรายชื่อเข้าไปอีกเพราะว่า อาจจะมีคนส่ง อาจจะได้รับข้อมูลไปแล้วสมาคมก็อาจจะรับข้อมูลไปแล้ว อาจจะมีบ้าง1ราย2รายที่ยังไม่บันทึกชื่อลงให้ครบ เขาอาจจะตรวจเช็คดูอีกครั้งพรุ่งนี้แล้วบันทึกชื่อลงเข้าไปอีกถ้ามีการบันทึกชื่อเข้าไปในเว็บไซต์อีกเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากกว่านี้นะครับแต่ถ้าไม่เพิ่มมากกว่านี้ถ้า1138รายก็คาดว่าจะ 421.06 บาทนี่แหละครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ไว้ก่อนนะครับส่วนข้อมูลจริงก็รอฟังหลังประชุมครับหลังประชุม7 มกราคม 2569 จะตามข่าวมาเล่าให้ฟังว่าข้อมูลจริงจะหักตามที่เหมือนที่เราคาดการไว้หรือเปล่าก็รอชมรอฟังอีกครั้งนะครับ ทั้งหมดคือ3เรื่องสำคัญอสม5 มกราคม 2569นำมาบอกมากล่าวกันครับ ก่อนจากการค่ำคืนวันนี้5 มกราคม 2569นะครับก็แจ้งข่าวอสมอีกเรื่องก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ เนื่องจากอากาศจะหนาวเย็นลงนะครับในวันที่6ถึงวันที่10 มกราคม 2569นะครับจะมีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงแผ่ลงมาจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยนะครับทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิลดลงนะครับอากาศจะหนาวเย็นนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนก็หนาวเย็นเช่นเดียวกันนะครับก็ระมัดระวังรักษาสุขภาพนอนห่มผ้าใส่เสื้อกันหนาวนะครับด้วยช่วงนี้ออกกำลังกายให้เหมาะสมรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ ระวังโรคระบบทางเดินหายใจนะครับและระมัดระวังอัคคีภัยด้วยนะครับถ้าหากว่ามีการก่อไฟผิงช่วงกลางคืนโดยเฉพาะในชนบทภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณนี้ทำนาแล้วก็มีตอฟางด้วยตอนนี้นำตามทุ่งนานะครับระวังลมพัดไฟไปตกใส่ตอฟางแล้วเกิดไหม้ก็อันตรายระมัดระวังอัคคีภัยด้วยนะครับ ก่อนนอนแต่ละวันนะครับก็ดูเตาอะไรต่างๆตามบ้านตามอะไรต่างๆดับไฟในเตาต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันอัคคีภัยด้วยนะครับช่วงนี้อากาศหนาวระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ